ก็จะเป็นมุมนี้นะคะลกมากมากคือไม่ได้มีการจัดเรียงอะไรทั้งสิ้นคุณผู้ชมอันนี้คือชิวิตดีชันจริงๆนะคะแบบเรียบมากคลิปนี้ทำไมมีความตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราจะมาทำคลิปนะคะเป็นคลิปเปิดคอนโดนะคะหลังกที่อยู่จริงมาสองปีนะคะแต่ก่อนอื่นต้องสวัสดีค่ะวันนี้กลับโปรแกรมอีกแล้วนะคะซึ่งคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำการนะคะเปิด กระเป๋าไปนะคะสามารถไปย้อนดูกันได้เนาะแต่ว่าคลิปนี้นะคะจะมาเปิดให้ดูจริงๆนะว่าคอนโดที่อยู่มาประมาณ2ปีเนี่ยสภาพตอนเข้ามาอยู่แรกๆนะคะกับตอนนี้มันเป็นแบบไหนนะซึ่งเอาจงจริงว่าโดยส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่เรามาอยู่คอนโดแล้วนะคะเราเลยรู้สึกว่ามันดีนะมันดีตรงที่ว่ามันสะดวกในการเดินทางก่อนหน้านี้แอมเคยคิดนะคะว่าแอมอยากซื้อบ้านแต่ว่า บ้านส่วนใหญ่อย่างเงี้ยก็จะอยู่ไกลนิดนึงแล้วก็ด้วยความที่แบบบ้านมันอยู่ไกลเงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเดินทางม,มันก็จะทาให้เราเสียเวลาชีวิตอันนี้คือความคิดของแอมนะถ้าเกิดใครที่มีความคิดยังไงเกี่ยวกับบ้านนะคะหรือว่ามีแหล่งที่ไหนที่แบบเออหน้าซื้อคอนโดอะไรอย่างเงี้ยราคาแบบว่าโอเคโอเคก็ลองพิมพ์พิมพม้นต์กันมาได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยตอนเช้าเวลาที่ตื่นมาอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ซักผ้า ทำกับข้าวกินแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอน้องนะคะให้มาช่วยถ่ายเนาะเพราะว่าถ่ายคอนโดมันอาจจะต้องแบบว่ามีคนเดินตามนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวรอน้องมานะคะซึ่งอีกักประมาณ20น,นาทีเขาน่าจะมาแหละแล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากดูนะเป็นคลิปวิดีโอเปิดห้องน้ําของแอมนะคะซึ่งแอมเนี่ยทำคลิปแยกไว้แล้วนะก็คือเปิดให้ดูเลยว่าในห้องน้ำเนี่ยเราใช้อะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วห้องน้ําลกแค่ไหนมีตัวไหนเด็ด อะไรงเงีกี่ยวกับสกินแคร์นะก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแป๊น,นะจ๊ะอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะซึ่งเดี๋ยวจะมาล้างหน้ากันนะคะแต่ว่าอยากให้ดูสภาพหน้าก่อนที่จะลานะคะว่ามันก็จะมีความแบบ แอบม,มันมันนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าช่วงนี้นะคะแอมใช้สบู่อันนึงและแอมแบบชอบมากนะคะอยากจะมาป้ายยาทุกคนนะเพราะว่าเห็นรีวิวของเขาเยอะนะคะนั่นก็คือนี่เลยนี่เป็นสบู่นะคะอันนี้เนี่ยเป็นสบู่เอสเซนต์ธรรมชาติแบรนด์ p พลนสตอร,รนะคะซึ่งลักษณะกล่องเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบนี้เลยนะคะที่แอมชอบมากๆเนี่ยคือ Cherry t o m a t o นะคะอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะแต่ว่าที่แอมชอบมากเนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นสบู่เอสเซนต์ธรรมชาติ100%นะคะที่ทํามาจากไขมัน แล้วก็เป็นเกรดที่สามารถกินได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอ่อนโยนมากๆเลยใครที่เป็นสิวที่หลังอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยลดสิวด้วยนะสาหรับสบู่เขาจะมี2สูตรนะคะก็คือจะมีสูตรมะเขือเทศและสูตรลูกเดือยแล้วเขาจะมีเมสคับนะคะเป็น Med e เม็ดแอปพิคอร์ดเล็กนะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะฟูนะคะเวลาที่โดนนะ้ำแล้วให้ดูฟองคือฟองนุ่มนะทุกคนแล้วก็เป็นวีโฟมแบบนี้เลยซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยจะไม่บาดผิวนะคะแล้วก็ ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะไม่แห้งเนาะที่สําคัญเนี่ยอย่างที่แอมบอกว่าใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยแต่ว่าอย่างเวลาที่ใช้กับตัวเนี่ยแอมจะใช้เป็นสูตรลูกเดือยน,นะคะเขาจะช่วยให้ผิวแบบว่าเด้งชุ่มชื้นมากขึ้นกระจ่างใสเนาะแต่ว่าสูตรชมพูคือชอบมากเพราะว่าช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะลดพวกจุดด่างดำนอกจาไม่ใส่สารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าพาราเบนหรือว่าสารอ,อื่นๆนะแอมก็จะล้างไปเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูหน้านะหลังจากที่ล้างนะคะคือหน้าแบบเด้งมากค่ะ ไปดูหน้านะคะหลังจากที่ล้างนะก็คือเห็นได้เลยว่าผิวมันแบบดูใสขึ้นนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยไม่แห้งตึงนะซึ่งสบู่อันเนี้ยที่แอมชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาจัดละลายช้านะแล้วก็ก้อนใหญ่ด้วยนะคะกลิ่นหอมติดทนดีซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาจะมีขายในวัาสาันทุกคนเดี๋ยวแอมจะไปสั่งนะคะในวาสาันเพิ่มลองไปหาดูเนาะเพราะว่าราคาไม่แรงนะคะแล้วก็ดีด้วยแต่ว่าอย่างช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้สะดวกไปวัาสาัแนแอมแนะนําว่า ให้สั่งออนไลน์ที่บ้านดีที่สุดนะคะเหมือนกับแอมเนาะช่วงนี้แอมจะบอกว่าแอมมาสั่งของออนไลน์เยอะมากทุกคนเพราะว่าแอมไม่อยากออกไปข้างนอกโอเคเดี๋ยวแอมนะคะขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็รอน้องที่จะมาช่วยถ่ายผ่าน,นี้ยังไม่มาเลยนะก็เดี๋ยวแปบ๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้าทุกคนเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าสภาพบ้านตอนนี้เป็นยังไงนะซึ่งอันนี้ก็คือบอกว่าเหลียวค่อนข้างเลียวนะคะซึ่งมุมนี้ก็จะเป็นมุมสักผ้าเนาะสังเกตได้เลยว่าตอนแรกมามันก็ไม่ค่อยลกขนาดนี้ตออนก็คืแบบ วายของกระจงกระจายนะคะก็คือลบมากแต่ว่าที่พีกว่าก็คือคอนโดแอมเน there, bit, ียเขาจะไม่ให้ตากผ้า้างนอกนะคะเพราะฉะนั <t <t ้นเนี t <t <t ่ยเครื่องตักผ้าที่เราใช้จะใช้แบบว่าเป็นเครื่องซักแล้วก็อบได้เวลาอบออกมามันก็จะยังมีไอ้น้ำอยู่ซึ่งมันจะไม่ได้แห้งไปเลยสักทีเดียวใช่ปะเวลาที่เราตากผ้านะคะเราตากนองไม่ได้ซึ่งสิ่งที่เราทำก็คือนี่จ้ะคุณผู้ชม นี่คือชีวิตที่ฉันจริงๆนะคะแบบเรียวมากก็คือให้แดดมันเข้ามาจากทางนี้นะคะแล้วพราะมันแห้งจริงๆเนี่ยค่อยพับแล้วก็เก็บมาอีกโซนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโซนครัวเป็นโซนที่เราอ่ะชอบมากๆเลยตอนที่เราย้ายมาอยู่ตอนแรกนะเพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นสีเทาเมื่อก่อนนี้เนี่ยก่อนที่จะย้ายเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีแบบออกโทนแดงๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นโทนสีเทาซึ่งเป็นโทนเราชอบมากนะคะและ้วก็บนโต๊ะนั้นก็จะมีความลกมากวเวอร์ก็คือฉันวางบนโต๊ะ แบบทุกอย่างนะคะนอทั้งกระเป๋าตามเจลล้างมือต่างๆนานานะคะแล้วก็กลอก่องกระสุพวกนี้จะเป็นกลอก่องกระสุที่แบรนด์ต,ต่างๆเขาจะส่งมาให้แต่ว่าช่วงเนี้ยแอมจะเป็นช่วงที่ช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมากทุกค <lite> น,นจะบอกว่าแอมมาช้อปปิ้งแบบว่าเสื้อผ้าออนไลน์เสื้อที่ใส่อยู่ตอนเนี้ยก็ซื้อมาจากในออนไลน์เหมือนกันนะตัวแปดสิบบาทตัวแปดสิบบาทอันนี้นะคะคือ ดอกไม้ที่แฟนแอมซื้อให้ตอนที่เขาบอกว่ากลับแคนาดาไปแล้วเขาก็สั่งแบบว่ามาให้แอมที่บ้านนะคะก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็นี่จะ้ะมาส์นะคะแมสนะ น้องทายแบบว่าก่อนออกไปข้างนอกน,นะคะแล้วก็น,นี้เป็นของแอ็มเองนะคะก็คืออารมารีเราตตั้งมันอยู่บนโต๊ะอ,อยู่แล้วเนาะก็จะเป็นกล่องที่กินใกล้หมดแล้วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไฟเบอร์นะคะใครจะสั่งนะคะสามารถไปสั่งกันได้นะจ๊ะซึ่งของมาเร็วหมดเร็วมากเวอร์นะคะก็กินดีจริงนะถึง้าบอกต่อ <S <S นอกนั้นก็จะมีแบบว่าเป็นพวกของต่างๆจิบมาหาทุกคนแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นของที่แบบว่าเป็นบางอย่างที่แอมกำลังทดลองนะคะทดลองมาได้สักพักแล้วขออุบไว้ก่อนก็คืออะไรนะอะ แล้วก็จะเป็นมุมนี้นะคะ <c oughs> คุณผู้ชมคะ่ะมันเป็นมุมเขาเรียกว่าเป็นมุมที่เดินเข้าบ้านมาแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้สังเกตเดินผ่านเข้าไปเลยเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นมุมนี้นะ <c oughs> ซึ่งมุมเนี้ยจะเป็นมุมที่กระจุกทุกอย่างมาไว้รวมกันนะจ๊ะ <c oughs> ต้องเรียกว่ากระจุกทุกอย่างนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นแมสกา N95 ป้าที่แบบว่าป้องกันพวกละอองไวรัสอะไรได้ดีนะซึ่งแมอมเนี่ยซื้อมาค่อนข้างแบบว่า เยอะนะซื้อามาประมาณเกือบสามหมื่นนะคะเดี๋ยวจะส่งไปให้พี่ตำรวจนะคะที่เขาอยู่เชียงใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปที่โรงพยาบาลด้วยะคะ่ะแล้วก็มีเรื่องจะมาอีกเรื่องหนึ่งคือกล้องนะคะที่แอมใช้อยู่เนี่ยเป็นกล้อง canon g7x นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยแอมมีประมาณ4ตัวทุกคนจะบอกว่าล่าสุดนะคะแอมไปซื้อไมค์อีกแล้วนะเพราะว่าอะไรปะเพราะว่ามันพังง่ายมากคือแบบ นิดนึงบางทีชัตเตอร์ลั่นบางทีแบบกล้องเอ๋บางทีแบบ,บแบบยู่ดีถ่ายแล้วสะดุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างว่าแหละคือมันใช้บลอ็อกดีก็เลยบอกว่าซื้อซ้ําๆนะคะแล้วก็ก็ไม่มีอย่างอื่นนะอันนี้ก็เป็นมุมนะคะที่ก็จะมีโลนะคะตั้งแต่1นึ่งแสนซับสไครนะคะแล้วก็เนี่ยแหละเป็นรูปเงินถ้าใครที่ตามจะรู้ว่าเราชอบเงินนะคะเอ่อหน้าจอว a ลเปเปอรนะคะหรือว่าอันนี้ที่บ้าก็ติดไว้เช่นกันนะแล้วก็ อันนี้นะคะจะเป็นนี่เลยเป็นโล่นะคะคนติดตาม1ล้านคนนะคะก็ใครที่ดูช่องในมิกิติยานะคะก็ขอบคุณด้วยนะคะที่มาติดตามกันมาดูในห้องนอนกันบ้างดีกว่าว่าห้องนอนเป็นยังไงระบบก,ก็มีความไม่แอบหรือก็ลกเลยแหละอ่ะให้ดูห้องนอนนะคะซึ่งห้องนอนนะคะก็เป็นเตียงขาวๆปกติเนาะแต่ว่า มุมนู้นนะคะจะเป็นมุมเ,ออเขาเรียกวิชั่นบอร์ดนะที่แอมทำใหม่ให้ดูนะซึ่งวิชั่นบอร์ดเนี่ยเรามีไว้ทำาไมบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตลกจังเลยทำไมต้องแบบมาแปะในสิ่งที่อยากได้มันดูตลกอะ่ะแบบแปะในสิ่งที่เรายังไม่มีแต่เชื่อแม้ว่าวิชั่นบอร์ดนะคะที่แอมทำเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วอะ่ะมีหลายอย่างเกิดขึ้นจริงๆนะตามวิชั่นบอร์ดเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยที่เราอยากได้แล้วเราเห็นมันทุกวันอะ่ะเราจะรู้สึกว่าเรามี e NERGY ที่เราอ่ะจะอยากได้มันแล้วคิด เขาเรียกว่ามีการกระทำมีความคิดนะคะแล้วก็เกิดผลลัพธ์ออกมานะแอมจะบอกว่าบางคนเนี่ยเธอฝันไปวันๆแปะรูปไปวันแต่ไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดขึ้นนะซึ่งอันที่แอมแปะมานะคะก็จะเนี่ยเป็นรูปอายุทุกคนในอายุแบบจะ30แล้วอ่ะอีก2ปีก็30แล้วนะคะก็เลยคิดเรื่องนะอยากจะแบบมีแฟนซึ่งวิชั่นบอร์ดอันเก่าๆเนี่ยแอมยังไม่ค่อยแบบว่าคิดเรื่องการมีแฟนแบบแต่งงานจริงจังเท่าไหร่คิดจะแบบทํางานหาเงินทํางานหาเงินทํางานหาเงานิงนแต่ว่า ด้วยความที่อายุมันใกล้30แล้วทุกคนแอมก็เลยแบบเอออยากมีโฟกัสเกี่ยวกับด้านนี้นะคะก็เลยแปะเลยนะว่าเราต้องการอะไรบ้างต้องการแบบไหนนะคะแล้วก็นี้เป็นรูปเงินในธนาคาร91าล้านนะทุกคนดูแล้วแอมอาจจะขำนะแต่ว่าเชื่อแม้ว่าแอามอะแปะแล้วอมก็ดูทุกวันคือจะมีหรือไม่มีอะไม่รู้แต่ว่าที่เรารู้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้อ่ะมีเงินสักแบบ5ล้าน10ล้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มีความสุขหรอป้าเอาจริงคือแปะอะไรก็ได้ที่ทําให้เรารู้สึกแบบเออเราทําได้เราทําได้เป็นไปได้เลยก็จะมีรูปแม่รูปป้านะคะแล้วก็มีเป็นพวกแรงบันดาลใจต่างๆนะคะรวมถึงแบรนด์ที่แอมอยากอยากร่วมงานด้วยนะคะเนาะแล้วก็เป็นสถานที่นะคะที่เราอยากไปเที่ยวเชื่อไหมเพื่อนๆแอมอบแปะรูปนะคะเป็นรูป m า l d i v e s นะ <S เป็น Vision Board อันเก่านะคะแล้วก็ สรุปว่าถ้าคนที่ติดตามจะรู้ว่าแอมมาได้ไปเที่ยวมาลดิงจริงๆนะเพราะฉะนั้นการทำวิชั่นบอร์ดจะเป็นการรีมายเราทุกๆวันอันนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือนะคะที่แอมจะอ่านนะแต่ว่าแี่ตลกมากมีมะขามมะขามเขาเรียกว่าอะไรมะขามกะปิย่างนะคะของละดาอยู่บนเตียงเลยอ,อีกด้านหนึ่งนะคะด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ทํางานแต่อันนี้คือสภาพความลกจริงๆทุกคนคือแบบมันลกอย่างนี้เลยอะลกแบบยับเยินทุกอย่างมารวมกลองๆก,ก,กันไว้ตรงนี้นะคะ เนี่ยคือไม่ได้มีการจัดเรียนในไรทั้งสิ้นเป็นคนที่แบบลกมากดูดิลก มากมากนะคะคือทุกอย่างมากองรวมกันนะทุกคนจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่คิดว่าเป็นท็อปทรีเลยนะคะที่แอมอ่านแล้วรู้สึกว่าเออมันเปลี่ยนกระบวนการความคิดนะก็คือหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านที่เกี่ยวกับ m i n d ซ e t นะคะเรื่องเงินแล้วก็เรื่องการเก็บเงินเพราะอ่านเล่มนี้แล้วทาให้แอมเก็บเงินได้แบบว่าเป็นหลักล้านอะ่ะเพราะว่าอ่านหนังสือเล่มนี้เลยนะแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งคือพ่อรวยสอนลูกนะคะ rich dad poor dad เราก,ก็เป็นเล่มที่ชอบนะคะจริงๆแอมอยากทําเป็นคลิปวิดีโอนะหนัง สื่อท็อปาที่แอมอ่านแล้วแบบเปลี่ยนชีวิตแอมนะคะถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนชีวิตตัวเองหรือมันถึงเวลาแล้วที่เราแบบว่าอยากทําอะไรให้ชีวิตตัวเองอ่ะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะถ้าเกิดอยากรู้ประมาณนี้เนาะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการมาเปิดคอนโดให้ดูนะว่าแบบว่ามันลบกแล้วมันก็เละไปถึงไหนแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะหรือว่า อยากให้แอนทำคลิปวิดีโออะไรออกมานะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่ดูจนจบนะคะแล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน IG ด้วยนะคะช่วงนี้ควรเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะไม่ควรออกไปไหนแล้วก็ซื้ออะไรก็ซื้อผ่านออนไลน์นะจ๊ะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายคะ่ะ